Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเคผมสวัสดีมิตรรักแฟน ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำครับ ห้า อันดับมือถือรุ่นเก่าลดราคานะครับผมงบประมาณเนี่ย สามพัน บาทครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใช้เป็นเครื่องสำรองหรือว่าเครื่องหลักก็ยังได้นะครับผมโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้างที่น่าสนใจครับไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า Sony Xperia XZ นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเรือธงในตำนานของทาง Sony อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับใครที่เคยติดตาม Sony มาแรกๆนะครับก็จะรู้เลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยถ่ายภาพโคตรสวยมากๆครับวิดีโอคือสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งที่ถ่ายด้วย Sony รุ่นนี้ให้ดูนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมราคาตอนเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับซึ่งราคาล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทโดยประมาณนะครับผมก็น่าจะเป็นเครื่องล้างสต็อกแหละนะครับก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อยากแล้วนะครับสำหรับปัจจุบันนี้ครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันดีกว่านะครับผมสำหรับ Sony Xperia XZ เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นั่นเองครับในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ ครับความเร็วอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สาม กิก รอม สามสิบสอง กิกครับส่วนกล้องหลังเนี่ยจะเป็นจุดเด่นเลยครับผมความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลครับ เอฟ อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลยครับกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาที่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับส่วนราคาล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ สามพันสองร้อย บาทนั่นเองครับ อันดับที่ สี่ LG G หก ครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถ่ายรูปได้โคตรสวยเหมือนกันครับบอกได้เลยว่าใครที่ได้รุ่นนี้ไปเนี่ยคือคุ้มมากๆเลยครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยรุ่นนี้ผมมีอยู่ที่บ้านหนึ่งเครื่องนะครับซื้อมือสองมาราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทครับก็ถือว่าคุ้มเลยครับ เล่น อาร์ วี นะครับก็พอเล่นได้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปนานๆเนี่ยเครื่องจะร้อนนะครับแล้วก็จะกระตุกครับจุดเด่นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของกล้องแหละนะครับผมก็ถ่ายรูปได้สวยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีรูปที่ถ่ายระยะใกล้ให้ดูนะครับผมก็สำหรับราคานะครับผมรุ่นนี้เนี่ยล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ไปจนถึง สาม พันสองร้อย บาทโดยประมาณนะครับก็นั่นเป็นเครื่องมือหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้เช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับสเปคเบื้องต้นของ แอล จี G หก นะครับผมจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับและก็จะรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยครับต่อมาส่วนของ ซี พี ยู ครับจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดสองหนึ่ง ครับซึ่งความเร็วอยู่ที่ สองจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สี่ กิก รอม สามสิบสอง กิก นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ สิบสาม ล้านพิกเซลบวก สิบสาม ล้านพิกเซล f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับและก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับ ส่วนราคาล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับอยู่ในช่วงประมาณสัก สองพันแปดร้อย บาทไปจนถึง สามพันสองร้อย บาทนั่นเองครับ อันดับที่สาม Xiaomi Mi Play ครับรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นเรือธงแต่อย่างใดนะครับผมก็เป็นรุ่นที่ทาง Xiaomi เนี่ยได้เปิดตัวออกมาเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วน่าจะได้ครับก็นับว่าเก่าพอตัวครับสำหรับแบรนด์ Android นะครับเอาจริงสเปครุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้สบายเลยครับผมแล้วก็สามารถใช้งานปัจจุบันได้ด้วยนะครับผมสำหรับราคาเปิดตัวของรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผมส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย บาทครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันนะครับผมสำหรับสเปคของ Mi Play เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองครับในส่วนของ ซี พี ยู นะครับผมจะมาพร้อมกับ Helio พี สามสิบห้า ครับความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับในส่วนของหน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกครับและกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง เลนส์ด้วยกันครับนั่นคือ สิบสอง ล้านพิกเซลบวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ สามพัน มิลลิแอมป์ครับและก็จะรองรับการชาร์จแบบปกตินะครับนั่นคือ สิบ วัตต์ครับสำหรับราคาล่าสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับหรือว่า สามพันสามร้อย กว่าบาทนะครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้แหละนะครับผม อันดับที่สอง iPhone หก นั่นเองครับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่ารุ่นนี้จะเก่าแล้วนะครับแต่ก็ยังขายดีอยู่เลยครับก็แน่นอนครับขึ้นชื่อว่าเป็น iPhone เนี่ยก็ตกรุ่นยากอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็คิดจะซื้อเนี่ยผมแนะนำให้หาร้านดีๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าส่วนมากพวก iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นเครื่อง refurb ซะส่วนใหญ่ครับก็สำหรับราคาเปิดตัวของ iPhone หก นะครับอยู่ในช่วงประมาณ สองห หมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับซึ่งราคานี้เนี่ยน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่น่าจะเป็นเครื่อง refurb ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะแนะนำร้านร้านหนึ่งให้ละกันนะครับผมเป็นร้านที่ขายดีมากๆนะครับและก็มีประกันร้านหนึ่งปีด้วยครับซึ่งผมก็ได้ไปถามเจ้าของร้านแล้วนะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่อง refurb ครับแต่เป็นเครื่องของทางศูนย์ไทยนั่นเองครับ ก็น่าจะประมาณแบบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของศูนย์ไทยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้ไป iPhone หก เอส ไปเลยครับน่าจะดีกว่าครับราคาเนี่ยก็ต่างกันไม่มากครับประมาณสักห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับก็สำคัญที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับทั้ง iPhone หก และก็ หก เอส นะครับผม ก็สำหรับสเปคเบื้องต้นของ iPhone หก นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับหน้าจอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับซึ่งความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี นะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็น Apple Chip เอ แปด นะครับความเร็วในการประมวลผลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับมีความจำนะครับจะมาพร้อมกับ แรม หนึ่ง กิกนะครับส่วน รอม อยู่ที่ สิบหก กิกนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเลนส์เดียวนะครับผม แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายสูงสุดได้ที่ประมาณ เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมเท่านั้นครับกล้องกล้องหน้านะครับผม หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่เนี่ยใช้ความจุมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิแอมป์ครับแล้วก็จะรองรับการชาร์จแบบปกติเลยนะครับ ในส่วนของราคาล่าสุดนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับประมาณ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทโดยประมาณนะครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับให้ไป iPhone หก เอส เลยน่าจะดีกว่านะครับผม อันดับที่หนึ่งครับ Umidigi A เก้า ครับรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่นะครับผมเอาจริงรุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นเก่ามากนะครับแต่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยทีเดียวครับทั้งเรื่องสเปคนะครับเรื่องกล้องและก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เลยครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับงบ สามพัน บาทเลยครับสำหรับราคาเปิดตัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าๆนะครับผมส่วนราคาล่าสุดจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สำหรับสเปคเบื้องต้นเนี่ยนะครับของ Umidigi A เก้า เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับหน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส ครับซึ่งความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี plus ครับต่อมาส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะมาพร้อมกับ Helio จี ยี่สิบห้า นะครับผมความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับมีความจำนะครับ แรม สาม กิก รอม หกสิบสี่ กิกครับส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ สาม เลนส์เลยครับนั่นคือ สิบสาม ล้านพิกเซลบวก แปด ล้านก็บวก สอง ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับเลยก็จะรองรับ fast charge อยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับส่วนราคาล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับผม โอเคผมยังไงเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของข้อมูลหรือว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ไปกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ